กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ พบกับลุงอีกแล้วครับผมสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับผม ขอเก็บเกี่ยวข้าวโพดก่อนนะครับผม ข้าวโพด แล้วก็ข้าวครับ สำหรับคลิปนี้นะครับลุงจะพาไปดู2วิธีการเพิ่มเพื่อนนะครับผม ใน Hay Day ครับผม แต่ก่อนอื่นเลยมีอะไรอีกไหมต้องทำอีกเต็ม <laughs> แป๊บเดียวเต็มแล้วข้าวโพดเก็บอีกต้นหนึ่ง ปลูกเก็บเสร็จก็ต้องปลูกด้วยนะครับปลูกข้าวปลูกข้าวโพด ข้าวโพดข้าวอ้อย แครอทถั่วเนี่ยสำคัญนะครับผมไว้สำหรับทำอาหารครับน้ำผึ้งทำน้ำผึ้งครับผม มาครับผมถ้าเกิดพร้อมแล้วลุงจะพาแล้วครับวิธีที่1นะครับผม เพิ่มทางร้านค้าครับ ก็คือร้านริมทางของเรานะครับผมกดไปที่ฐานสุดท้ายครับกดบวกครับผมนี่ครับเพิ่มครับผมนี่ครับก็จะมีให้ใส่ นี่คือเพื่อนของลุงนะครับผม แล้วเราก็ใส่เลยครับนี่ครับเพิ่มเพื่อนด้วย ID ครับผม ID ผู้เล่นนี่ครับผมก็คือชื่อฟาร์มนะครับก็ใส่เข้าไปครับผมแล้ววิธี2ครับก็ต้องสแกน QR code ฝั่งซ้ายมือครับผม เราเข้าไปรูปกล้องแล้วก็สแกน QR code ก็ได้ครับผม แล้วก็วิธีที่3ครับผมคือการแชร์ลิงก์ครับผมแชร์ลิงก์ของเรานะครับไปให้เพื่อนครับทาง LINE ทาง Facebook ก็ได้ครับผม นี่ครับเพื่อนของลุงนะครับผมที่เพิ่มมาได้ครับผมช่องทางนี้สามารถเพิ่มตะกร้าได้อีกนะครับผมแล้วก็วิธีที่2ครับผมคือการเพิ่มทางเนี่ยครับผมสมุดนี่ครับกดเข้าไปครับสมุดติ้งครับผมแล้วก็นี่ครับใส่แท็ก นี่ครับอย่างลุงก็จะมีแท็กตัวนี้ครับผมใส่เข้าไปกดค้นหาครับผมก็สามารถเพิ่มได้เหมือนกันนะครับผม นี่ครับเพื่อนของลุงครับคำขอเพื่อนในเกมนี่ครับเพื่อน นี่แล้วผู้ติดตามคนอื่นๆเนี่ยครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับผมขอบคุณครับ